สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องหมอยา Packjee นะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะสลักเหมือนเดิมนะครับ เป็นการแกะสลักแตงโมนะครับ วันนี้จะแกะเป็นรูปนกอีมูนะครับ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆเนี่ยมารับชมแล้วก็ดูวิธีแกะกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สามารถทำตามกันได้เลยเนาะ มาเลย
ขั้นแรกนะครับก็ใช้ปากกาหรือดินสอเนี่ยวาดรูปนกอีมูลงบนแตงโมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้มีดแกะสลักนะครับเซาะบริเวณที่เราวาดรูปไว้ เซาะไปเรื่อยๆนะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลย ใช้มีดคว้านบริเวณรอบตัวนก ให้นกดูเด่นขึ้นนะครับ อาจจะทำเป็นลาย เหมือนในรูปในวิดีโอได้เลยนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้แกะลายขนนกบริเวณตัวนก โดยแกะสลับนะครับซ้ายขวา มาบรรจบกันตรงกลางนะครับ ลักษณะคล้ายๆขนนกนะฮะ ค่อยๆใช้มีดเนี่ย หยักหยักหยักนะครับ บริเวณ กลีบนะครับ คล้ายๆกลีบดอกไม้ แต่ว่าเรามาเรียงเป็นขนนกนั่นเองนะฮะ ใช้มีดคว้านเป็นรูปเท้าของนกนะฮะ ตามวิดีโอได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้มีดเซาะบริเวณรอบๆตัวนก เพื่อให้รูปแกะสลักของเราดูเด่นขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะก็ใช้มีดเนี่ยหยักเป็นรูปของหางนกนะครับ ลักษณะของหยักเนี่ยก็คือจะเป็นโค้งนะครับ แล้วก็ กลีบก็คือเราจะใช้มีดแซะให้มันเป็นรอยหยักนิดนึงนะครับ บริเวณนี้ให้เพื่อนๆเนี่ย แซะให้ติด เปลือกสีเขียวของแตงโมด้วยนะครับ เพื่อเป็น ความเพิ่มความสวยงาม แล้วก็รูปจะมีมิติมากขึ้น ต่อไปหางชั้นที่4นะครับ เราจะทำให้แตกต่างจากชั้นก่อนหน้านะครับ โดยการแซะเป็นรูปโค้งวงกลมนะครับ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยแซะให้ติดเปลือก สีแดงด้านในนะครับ แล้วก็มีแบบที่ปลายหางเนี่ยมาติดสีเขียวนิดนึงนะครับ ลักษณะของหยักเนี่ยก็จะเป็นโค้งวงกลมมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ดูแตกต่างจากชั้นก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของหางชั้นที่5นะครับ อันนี้จะง่ายมาก ให้เราแกะเป็นรูปโค้งวงกลม แล้วก็โค้งไม่ต้องหยักนะครับ เป็นรูปโค้งวงกลมได้เลย เพื่อที่จะ ให้หางดูมีมิติ แล้วก็แตกต่างจากชั้น ที่ผ่านมานะครับ ส่วนชั้นที่6ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นโค้งวงกลม2ชั้น ให้เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยนะฮะ หลังจากที่แกะหางโค้งวงกลมเสร็จ2ชั้นแล้วนะครับ ก็มาแกะหาง ที่เป็นแบบหยักเหมือนเดิมนะ เหมือนชั้นแรกๆนะครับ แต่ว่าความใหญ่ของหางจะใหญ่กว่าชั้นแรกนะครับ เพื่อให้หางดูพลิ้วสลวยนะครับ เหมือนกับนกเนี่ยมีชีวิตจริงๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะแกะกี่ชั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณของแตงโม ที่เพื่อนๆซื้อมานะฮะ ถ้าแตงโมใหญ่นะครับ ก็อาจจะต้องแกะหางเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ พอแกะหางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ใช้มีดแกะสลักเนี่ยเซาะบริเวณรอบๆตัวนกนะครับ หางนก เท้าของนกนะครับ เพื่อให้ นกอีมูของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปได้เลยเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแกะใบไม้นะครับ รอบๆตัวนกเพื่อเพิ่มมิติ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งแสดงว่านกของเราเนี่ยอยู่ในป่านั่นเองนะครับ อยู่ท่ามกลาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับ วิธีการแกะใบไม้เนาะก็ให้เซาะเห็นไหมครับ เป็นกลีบ 2กลีบมาชนกันโค้งมาชนกัน หลังจากนั้นก็เซาะเป็นหยักอยู่ตรงกลางนะครับ เอาหยักนี้ออกเพื่อให้ ดูเป็นเส้นของใบไม้นะครับ แล้วก็ใช้มีดเนี่ย หยักให้กลายเป็น หยักของกลีบใบไม้นะครับ ดูตามคลิปจะทำง่ายนะฮะ จำนวนของใบไม้ที่แกะเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของพื้นที่ผิวแตงโมที่เพื่อนๆซื้อมานะครับ เหมือนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก ใบไม้ที่แกะเข้าไปเนี่ยก็ประมาณ 10 ใบได้นะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆแกะใบไม้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาทำซี่ฟันปลานะครับ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ผมเรียกว่าเป็นฟันปลานะครับ เพื่อให้รูปแกะสลักของเราเนี่ยดูเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ดูมีมิติที่สวยงามเนาะ แน่ๆ ยังขาดอะไรไปนิดนึงนะครับ นั่นก็คือตาของนกนั่นเอง แล้วก็ใช้เปลือกของแตงโมเนี่ยที่เป็นสีเขียวนะ มาตัดเป็นวงกลมแล้วก็ไปติดเป็นตาของนกได้เลยครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับแตงโมแกะสลักรูปนกอีมูของเรา พร้อมสำหรับการจัดบนโต๊ะอาหารแล้วก็งานมงคลแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ กับช่องหมอยา Packjee ให้ทุกคนเนี่ยกด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ คลิปหน้าเนี่ยผมก็จะนำสาระความรู้แล้วก็กิจกรรมดีๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ